ใครนะแม่งปากหมานะมันชกเลยมันชกเลยใครปากหมามันชกคุณไม่จำเป็นต้องตามผมตลอดไม่จำเป็นต้องไปตามก้นใครทั้งสิ้นเลยคุณสามารถเป็นศูนย์รวมความเก่งความเจ๋งของคนทั้งหมดได้ความรับรู้ก็เจ๋งอย่างหนึ่งนะคุณได้มาเห็นตัวอย่างของผมว่าผมทำอะไรได้บ้าง แต่คุณรู้ไหมอยากจะมีจะมีเอ่อมีไอเดียอันหนึ่ง ซึ่งผมอยากจะถ่ายทอด ให้คนไทยรุ่นใหม่ ว่าคุณสามารถทำได้เจ๋งกว่าผมอีก คุณทำได้เจ๋งกว่าผมอีกแล้วผมใช้วิชานี้คือเรียนมาจากตอนที่ผมเป็นเอ่อเริ่มที่จะเป็น conductor แล้วผมก็เห็นแบบในเมืองไทยเนี่ยเขาก็สอนเลยตอนตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยเพื่อนๆผมก็จะมาพูดแบบโหยนี่แม่งแน่เว้ยใครนะแม่งปากหมานะมันชกเลยมันชกเลยใครปากหมามันชกอันนั้นคือฮีโร่ของพวกวัยรุ่น ว่าอันนี้มันเจ๋งคือแบบถ้าผมก็มานั่งคิดมีวิธีเดียววะกูแบบมันไม่อินวะกูไม่อินวิธีเนี้ย ผมก็เลยไปอพอดีไปนั่งอ่านหนังสือฝรั่งอะไรเงี้ยแล้วก็เห็นคนหนึ่งเป็นอายุไม่ไม่สิบกว่า อายุสิบสาม เริ่ม organize วงออเคสตราเอง conduct เอง ชื่อไซมอนแรตเทิลเป็นคนอังกฤษ อายุสิบสามอ่ะแล้วเขาลงปกหนังสือพิมพ์เต็มไปหมดเลย กูบอกนี่แหละเด็กวัยรุ่นต้องแบบนี้ นั่ง organize เองแล้วลงหนังสือพิมพ์เต็มไปหมด กูอยากได้แบบนี้ไอ้แบบนี้แน่จริงนี่คือรับความรับรู้ของผมเปลี่ยนละ แล้วแล้วมันมีแล้วผมก็อ่านประวัติศาสตร์ชีวิตของเขาหมดเลยทุกทุกประโยคเลย ว่าใครชมอะไรเขาบ้างกูก็เอาเก็บมาหมดเลยผมจะทำบันทึกคำชมของทุกคนเก็บมาในสมุดโน้ตของผม กูต้องการเก่งกว่าไอ้นั่นอีก กูต้องการเอาคนนี้ด้วยแล้วเอาคนนี้ด้วยเอาคนนี้ทุกคนที่เป็นฮีโร่แล้วคุณสมบัติของเขาอะไรมากูเก็บเป็นหนังสือหมดเลยยังมีหนังสือเล่มนั้นอยู่เลย เก็บในในในตัวเราหมด อันนี้ข้าใส่เป็นแฟชั่นเล่นๆไม่รำคาญตาละ <laughs> ผมอยากจะให้ไอเดีย concept คุณคุณไม่จำเป็นต้องตามผมตลอดไม่จำเป็นต้องไปตามก้นใครทั้งสิ้นเลย คุณสามารถเป็นศูนย์รวมความเก่ง ความเจ๋ง ของคนทั้งหมด คุณ get ข้อนี้ไหม
Get.
ตอนผมไปเรียนตอนผมไปอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ชีวิตของคนชื่อไซมอนแรตเทิลตอนนี้ยัง ตอนนี้ดังมากเลยคือแบบ top ของโลกของ conductor ตอนนี้อายุเยอะแล้วหกสิบกว่าแล้ว แล้วก็ เขาเด็กคนนี้ถูกชมจากผู้ใหญ่เต็มไปหมดเลยนะผู้ใหญ่ที่อังกฤษ ว่าแบบเป็นคนที่แบบน่ารักเป็นแล้วแบบอายุสิบสามแต่เป็น leader เป็นผู้นำผู้ใหญ่อะ แล้วสั่งสั่งการหมดแต่สั่งการแบบน่ารักอะแล้วเขาก็เขาก็ช่วยผู้ใหญ่ก็ทำตามด้วยไม่มีการแบบ อะไรฝืนหรือว่าขัดหรือว่าอะไร แล้วผมก็มีนี่อันเนี้ยอันหนึ่งที่บอกว่าเอ่อมีประโยคนึงที่ผมประทับใจมากในในไซมอนแรตเทิลคนนี้เขาบอกว่านี่นะ เขาไปเขาอายุตอนเขาอายุสิบหก สิบเจ็ดเนี่ยเขาจะไปเรียนมหาลัยจะไปจะไปหามหาลัยเจ๋งๆนะไปหาครูเจ๋งๆแล้วบอกเขาก็ตั้งใจบอกว่าฉันจะต้องดึงสมองพวกนี้มาให้หมดเลย ผมกำลังจะบอกกับคุณว่า คุณสามารถ ที่จะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าตั้งเป้าแค่นี้ ทุกอย่างเอาเอาเอาเหมือนอาจารย์บัณฑิตหรือดีกว่า เหมือนอาจารย์บัณฑิตหรือเจ๋งกว่า มีอะไรที่คิดได้เอามารวมให้หมดเอามารวมในหนังสือคุณให้หมด สมุดอย่างเป็นสมุดเล่มหนึ่ง เอาความเจ๋งของโลกนี้มารวมไว้ที่คุณให้หมดเลยนี่คือฉัน นี่คือฉันเป็นคนคนนี้เก็ตปะ คุณกำลัง create เหมือนกับว่ามีสมุดเล่มนั้นน่ะคุณกำลัง create สร้าง มนุษย์คนใหม่ขึ้นมา ถ้ากูเป็นคนแบบเจ๋งแบบนี้ได้มันถ้ากูเสกได้ ถ้าไม้เนรมิตฉันมันเสกได้ นายหรือนางสาวคนนี้ จะเป็นแบบไหนวะ จะสวยเลิศ จะหุ่นดีแบบไหน จะเป็นศูนย์รวมคำเลิศทุกอย่างอยู่ในนี้หมดเลย เจ๋งป่ะ คุณรู้ป่าวว่าจริงๆแล้วคุณก็ create ตัวเองทั้งหมด มันคุณสร้างตัวไอ้ตัวคนตัวนี้ที่คุณสร้างมาคุณสร้างมามาเองหมดเลย แปลว่าคุณสร้างเหมือนสร้างบทตัวละครขึ้นมาอีกตัวหนึ่งยังได้เลย แล้วเนื่องจากนอกจากจะสร้างตัวละครแล้วเรื่องอะไรเป็นตัวประกอบ กูเป็นพระเอกเป็นนางเอก ที่แม่งโคตรสุดเจ๋งแล้วคุณก็ต้องอธิบายได้ด้วยว่าสุดเจ๋งมันคืออะไรวะ สุดเจ๋งมีอะไรบ้างเนี่ยแล้วคุณก็ต้องไปเวลาผมไปอ่านหนังสือของคนคนนั้นนะที่ประวัติชีวิตของเขาคุณอายุยี่สิบกว่ามีคนเขียนหนังสือประวัติชีวิตเขาอะ ไม่มหัศจรรย์มากเลยอะ แล้วก็เขาเขียนเขียนชมใหญ่เลยนะว่าเออ เขาไม่ได้ไปสปอนเซอร์เองด้วยนะไม่เหมือนเมืองไทยนะเว้ยเขียนประวัติชีวิตตัวเองสปอนเซอร์เอง คนนี้เขาแบบแล้วก็แบบดันเองด้วย เมืองไทยมันก็คนละเกมเลยที่นั่นน่ะคือแบบ ถ้าเกิดเขียน biography แล้วไม่มีไม่มีไม่มีน้ำก็โดนด่าเหมือนกันอ่ะไม่ไม่ไม่มีเนื้อไม่มีไม่มีอะไรน่าเป็นคนบุคคลที่ไม่เห็นมีอะไรน่าสนใจเลยอะไรเงี้ย ก็อย่างคิมคาร์แดเชียนอะไรเงี้ยก็เหมือนกับมันก็ไม่มีอะไรใช่ไหมแต่ว่าคนนี้ไม่มีน้ำหนักอ่ะมีโอ้แล้วเขาคำชมเขาก็คือว่าเป็นคนที่แบบอะไรอ่ะพูดสุภาพเอ่อแล้วก็ เอ่อมีความเป็นผู้นำมีความอะไรโอ้โหแม่งเต็มเล่มไปหมดเลยแล้วแล้วคนอื่นเขียนด้วยไม่ใช่เขาเขียนเอง แล้วแล้วผมก็โอเคกูขโมยเอาเอาเอานี้คุณสมบัติพวกนี้มาหมดเลยผมต้องการให้คุณนะการบ้านอันหนึ่งคือไปเอาฮีโร่ของคุณนะรวมมาให้หมดแล้วมาอยู่ในเล่มเดียวคุณหมดเลย create ตัวตนใหม่ขึ้นมา สร้างบทคนใหม่ขึ้นมา โดยไม่ต้องลืมอดีตไปหมดเลย มันไม่มันไม่เกี่ยวเลยนะเว้ยอดีตคุณอะ เมื่อกี้นี้ตอนผมพักก็ยังมีคนมาเอ่อถามแล้วเริ่มด้วยคำว่าอาจารย์หนูกลุ้มใจเนี่ยคนนี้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 หนูอาจารย์หนูกลุ้มใจอาจารย์เผานิดนึงเผานิดนึงจะสนุกดีพวกเราเราเราเป็นพวกพวกเดียวกันอยู่แล้วไม่ได้ต้องเรียกว่าเผาหรอกเพราะว่าพวกเราทุกคนก็เป็นพวกเดียวกันอยู่แล้วนะ เอ่อเพียงแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่าพี่พี่พยายามจะดึงตัวอย่างจากคนในสัมมนาเพื่อมันจะเรียลขึ้นแต่แต่ไม่เคยมีไม่เคยมี intention ไม่เคยมีอะไรอะ จิตใจร้ายที่จะจะเผาใครใช่ไหมก็แค่เป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆเห็นแต่เพื่อนๆเขาก็ คุณก็เขาก็รักคุณด้วยเขาก็แบบอะไรอะรู้จักรู้ว่าเออคนนี้ก็ ทำให้เราเรียวขึ้นทำให้เราแบบว่าใกล้ชิดขึ้น เออเขาก็ถามว่ากลุ้มใจมากเลยเออหนูว่าเรียนก็เรียนมาแล้วนะแต่ผมก็ผมกำลังจะได้ยินคำว่าแต่จากเขาเลยพี่ผมเบรกเขาก่อนเพราะไม่ต้องแต่ ในอารมณ์กลุ้มใจคิดอะไรไม่ออกอยู่แล้ว นี่เป็นเหตุผลที่วันนี้ให้เสพอารมณ์ไปก่อนสนุกสนาน happy ตบมือเพราะว่าคุณต้องเอาโยนเรื่องกลุ้มใจออกไปให้หมดขอได้ไหมเจ็ดชั่วโมงเนี่ยวันนี้เจ็ดชั่วโมงแล้วขอได้ไหมเจ็ดชั่วโมงเนี่ยไม่ต้องไปเรื่องเรื่องพวกนั้นคุณสร้างขึ้นมาเองบอกได้เลยปัญหาทุกอันคุณสร้างขึ้นมาเอง ผมบอกได้เลยทันทีชัวร์จิตของคุณมันไปสร้างเองจริงๆโลกนี้ไม่มีปัญหาเลย คุณไม่มีปัญหาเลยคุณไปสร้างมันขึ้นมาเองหมดเลย คุณไปสร้างจิตของคุณแม่งทะลึ่งไปสร้างมาหมดคุณไปนั่งอ่านถ้าคุณอยากจะอ่านลึกเรื่องนี้เป็นเป็นอ่านเรื่อง The Greatest Secret ของ Rhonda Byrne คุณจะเห็นเลยว่าจริงๆแล้วจิตของเรามัน มันไปสร้างของมันเอง จริงๆมันไม่มีปัญหาหรอกคุณไปคุณเอาตัวแยกออกมาจากปัญหาไม่ได้ เนี่ยผมขอเจ็ดชั่วโมงวันนี้ ทิ้งมันไปก่อน วันนี้อยู่ใน vibration สนุกสนุกดีไหม ไอเดียเมื่อกี้นี้คือหนึ่งศูนย์รวมความเก่งคือคุณ ศูนย์รวมความเก่งศูนย์รวมความเลิศทุกอย่าง แล้วก็ เอามาได้หมดไป create มา create ตัวตนใหม่ ใช่ไหม กิพลาพูดถึงเรื่องของเอ่อสมองวันนี้ผมจะสอนเออเอาสี่เทคนิคสี่เทคนิคอันนี้ผมชอบมากเลย เวลาคุณสอนสมองอ่ะสอนสมองให้มันเป็นคนใหม่ เคยสอนสมองให้เป็นคนใหม่ เออ เราจะต้องมีสี่อย่าง สี่อย่างที่จะช่วยเพิ่มพลังให้มัน Brian Tracy พูดถึงเนี่ยสี่สิ่งที่จะทำให้ Magic Wand work สี่สิ่ง โอเค affirmation ช่วยไหม self talk เนี่ยช่วยแต่ถ้าคุณบอกว่า อยู่ในช่วงห่วงที่กำลังกลุ้มใจ
ให้ให้ของแพงกับไลฟ์สดอยู่เลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ก็นี่นี่ไลฟ์สดอยู่เหรอ
Yeah.
โอ้ พอแล้ว พอแล้วนี่เกินไปแล้ว ทักทายนี่กี่คนดู
แปดร้อย
โอ้
แปดร้อย